งานโซลาร์เซลล์ติดตั้งในลำน้ำแม่น้ำโขง เพื่อขับปั๊มน้ำ ขนาด แรงครึ่งนะครับ ปั๊ม เป็นปั๊มระบายน้ำเสีย แล้วก็ มีสองส่วนด้วยกัน ที่ทำเข้ากับระบบคือ ปั๊มน้ำดูด น้ำทิ้งออกนะครับ อันนี้คือสลับกันทำงาน จะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็เป็น ปั๊ม ให้ออกซิเจน ส่วนปั๊มที่สองก็ เป็นสองชุด สลับกันทำงาน เพื่อ เกิด ปั๊มเกิดความร้อน นี่ก็จะเขาวงจรเขาก็จะสลับการทำงานให้ อันนี้จะมีวงจรแมนนวลมาผสมด้วยนะครับ ขับด้วยอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำ วงจรแมนนวลพร้อม วงจรออโต้ผสม เพื่อเกิด การ ทำงานผิดพลาดอะไรขึ้นมาก็ จะมีระบบ แมนนวลเข้ามาช่วยนะครับ สลับ ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีแผ่นโซลาร์เซลล์จำนวน 9 แผ่น แล้วก็ แบตเตอรี่ พร้อมชุด อินเวอร์เตอร์ ทั้งชาร์จทั้ง อัดไฟแล้วก็ปล่อยพลังงานในตัว แล้วก็จะ สลับไฟฟ้า อยู่ในโหมดถ้าพลังงานส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่เพียงพอในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ช่างเรา ก็ขากลับ น้ำตรงนี้ลึกมากนะครับ เพราะว่าความชันตลิ่งชันที่ สร้างขึ้นมา ในริมแม่น้ำโขง จะเฉลียง ประมาณ 35 องศานะผมว่ามีนะครับ 25 ถึง 35 ประมาณนี้ประมาณ 35 แต่ไม่ถึง 45 นะครับ ชันมาก ถ้าตกลงไปก็คือน้ำล้วนๆนะช่วงนี้เป็นช่วงน้ำแรงด้วย เดือนกันยายนเป็นฤดูน้ำหลากที่สุด ในรอบปี ก็น่ากลัวครับน้ำแรง การเทสวงจรของทีมงานช่าง ก็จะทำ ส่วนนี้มันเป็นงาน ที่ไม่ได้เก็บ ยิบย่อยเพราะว่า สร้างขึ้นมาแล้วก็เพื่อการดัดแปลงแล้วก็ การเรียนรู้ ถ้าเป็นวงจรที่ครบเซตเรียบร้อย เราเก็บเข้าตู้ มันก็จะเป็นระเบียบนะครับ อันนี้คือ โครงสร้างล้วนๆแล้วก็เย็บติดเข้าไป โดยการ ขอแต่ว่า ไม่ให้กระชากหลุดง่ายนะครับ คือทำงานยังไงก็ได้ให้เขาทำงานง่ายนะครับ ส่วนจุดที่ทดสอบนี่ก็ จะลำบากเรื่องการ วางอุปกรณ์ติดตั้ง เพราะว่าทีมงานช่างเรามา ในงานนี้ก็คือรับเหมาแค่ค่าแรง ส่วน ผู้ออกแบบและวิศวะก็เป็นทีมงาน ผู้รับจ้างนะครับ ส่วนเราเป็นผู้รับเหมา